สวัสดีครับพี่น้อง
ทำไมไม่ดอกก็ต้องไปตั้งคู่อยู่นี่
ตอนนี้ก็ทีมงานครับกำลัง
ซ่อมมึงมีดอกก่อนนะ
ทำการเปลี่ยน ดอกนะครับเปลี่ยนตู้นะครับ
ซ่อมมึงหน้ามึงนะ
ย้ายจากตู้ F ฮอนมาใส่ตู้ BV ครับ ลองอะไรอย่างใหม่ๆเมืองครับ
ไปครับ
วันนี้ ชุดที่จะมาลองมื้อนี้ก็จะมีการเทียบเปรียบเทียบให้ฟังพร้อมครับ
ก็มันถามมาแล้วว่าถอดดอกยังถามมานะ
กับชุดที่มาลองเดี๋ยวนี้ก็มีมี
แต่สองลูกสองตู้ลูกไว้ถอดนะเพราะว่า
คิว ยูสามสิบสอง Allen and Heath นะครับ
ลองมือลอง
อ่านี่ครับ
ตู้รุ่นนี่
คุมพลัง
มีสองตู้
วาเทคไซเบอร์สิบสี่ดีครับโลนะครับแล้วก็
ตู้หากินต้นนะฮะสองงานเนี่ยนะ
แรป นะครับ เอฟ พี หนึ่งพัน ครับเสียงกลางใส่ channel นี้นะครับกับ channel นี้นะครับ
ตัวนี้ไม่ถอนดอกนะ
นี่ A กับ C นะครับ
ตัว
แล้วก็ใส่คอร์ส ดี วีเอ็กซ์สองหกศูนย์
ไม่ถอนนี่นะ
นะครับ
ตัวนี้ไม่ถอนนะ นั่นแหละตัวนี้ตัวสามอันน่ะ
นี่นะครับผม ใส่ไฟสวนครับไฟปลายสายนะครับ แล้วก็มี ยู พี เอส ตัวหนึ่งสำรองไฟไฟ ไฟครับ นี่กำลัง ทำการย้ายดอกนะครับ นะครับ พอดีเป็นตาง เช็คดอกพร้อมนะครับ เอส ดี พันเจ็ด นะครับ P Audio นะครับ
พูดพูด
ง่ายง่าย
วัน วันครับพ่อต่ำตัวนี้นี่ฮะพ่อต่ำตัวนี้นี่ครับ
นี่ครับ
มึงไปแล้วมึงมาดูว่า
ย้ายตู้ครับ เพราะว่าใช้งานมาโดนแล้วนะครับ ย้ายตู้ครับ อันนี้ช่างกำลัง ประกอบตู้นะครับ เดี๋ยวพาชมภายใน
เดี๋ยวมาจะไหนจะไหน
นะครับ ในตู้ BV นะครับ
กินแล้วมันยากเลย
อันนี้ก็รอใส่น็อตนะครับ ด้านทางนั้นพ่อสิตำบักหุ่งครับ กินข้าวเที่ยง กินข้าวปลา นี่ครับ นี่ครับค่าย ตู้ BV นะครับ สิบแปด นิ้วนะครับ ค่าย ที พี Sound นะครับ อุดรธานีครับ เนี่ยเบอร์โทรศัพท์เพื่อนนี้เลยครับ เป็น ตู้ BV สิบแปด ครับ ขนาด ห้าสิบหก
ตู้แล้วสองตู้นั้นแล้ว
แปดสิบแปดสิบ นะครับ ใส่ สิบแปด พอดีเกือบมันใส่ดอก
ดีจังเลย
เอส ดี บ่ได้ครับ
ผมยกไปเลี้ยงเลย
เพราะว่า เพียงพอดีเลยครับกับขอบ
แย่ซีตู้หน่อยแล้วยกไปสร้างอะไรผมผมแล้ว ไปเลี้ยงมาผมเลย
มันไก่นะ
ทางหาลูกพี่นะ
ตั้งตั้งไว้หมองขึ้นอยู่นะ
นั่น เอาไหม นี่ละผมลืมเนี่ยมา
หามผู้เดียวบ่ได้
มาหาได้คนเดียวนะรู้นิดหน่อยนึง
อันนี้ดอกนี้ไปเรียบร้อยครับ
ก็ว่าเบาๆนึง
เดี๋ยวจะไปหาสร้าง
แต่ว่าก็ว่าเบาๆนึงเบาขึ้น
สร้างแสงครับ
อ้วนว่า
เอส ดี พันเจ็ด เด่นหนักแฮง บรรยากาศอยู่สวน
ทำอะไรคนละทางมีคนละทาง เออ
อ้วนว่าเบาๆนึงนะว่าสิดิ
บ่ได้ดอก
อ้วนว่า มันว่าหรือว่า
เบาเบาเบาก็ก็
เราจะตัวเป่า
เขา
เราเข้าไปแล้วตัวก็กันแล้ว
มันต้องหามมันตรงนี้แล้วก็มือรับ
เผื่อยกยากตัวยาวอีกแล้วที่รถนี่นะ
รับขอบ
คนละทางบ่
มันจับมันบ่ค่อยดี
แม่นมือหนึ่งจับนี่แล้วก็รับขอบน้ำกัน ตัวนี้เป็นตัวเวียงเลย
อืม
ตายพ่อเรื่อง
ดอกบ่ดังนี่เอาไว้ใส่
เราก็ดังเอาไว้ข้างนอก เอาไว้หลังตู้ตรงนี้ก็ได้ครับ
มีคอบ่ใช่หรอ
เปิดใหม่เนาะ
ขอละจัดการมึงเบิดละ
ดอกนี้บ่ดังเลยเพราะว่าใส่แก๊สติด ไม่ได้ดังฟืน
ตัวบ่ดังตัวบ่ดังแยกต่างหาก
ไว้ใจแน่ที่อยากเช็คเขาเสียงการคนเดียวมันฮักเวลามันเป็นตัว
อันนี้เนี่ย
ทันบ่เสียงกลาง
ใส่แล้วนี่หูมันเนี่ย
ฮะ
ทันบ่เสียงกลาง
จับ
รอบใบทันบ่
เอาโตที่บ่ไปสอนเรียนเหรอ
ฝากก็ได้
ปีน
ได้
ข้อดอกข้อถอดหลังเบิ่งบ่
ได้
นี่ต้องนี่ยิงหมด
นี่อาจารย์
มันดอกแข็งขาดเนาะ
อ้วนทำสีให้ใหม่นะครับ
มันต้องปวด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 ตลอดเกิดเข้าตู้เข้าบ่ได้
ปวดอยู่แต่ว่าคันเป็นเอฟพันก็ยังหันมันขาดที่เขาหน่อย
เดี๋ยว รอ โลโก้อีกนะครับ
เข้าบ่ได้
เอาไปเลยก็ได้
เข้าดอกทองบ่ได้มันยาว ว่าใหญ่ตัวใหญ่
ส้มตำ
เอาใจให้หนึ่ง
นะ ใส่มึงถาม
แต่ว่าขอถามนะตอบนี้
เดี๋ยวมึงขั้นตอนการใส่ดอกครับ
ใส่เดี๋ยวเดี๋ยวลำโพงห่อนที่บ่ลำโพงห่อนที่บ่
กันขี้ฝุ่น
น็อตใช้น็อตยิงสังกะสีนะครับนี่
โอนขอบนั้นเขายิงเอาคือเขายิงไว้ให้
บล็อกแปดนิ้ว
เขายิงไว้ทุกตัว
บล็อกแปดนิ้วนะครับ
ไว้ตั้งดอก
บล็อกแปดนิ้ว
โอ้ใส่ก็ใส่ยากแล้วดอกมันเล่นมันเล่นขึ้นเล่นลงอยู่เนาะ
เฮ็ดได้ง่าย
อันเก่าเขาใช้ดอก
เอ่อดอก ที บี เอ็กซ์ ที บี เอ็กซ์ สี่ร้อยไหมดอกเดียวกับของไอเบนไหม ดอกเดียวของไอเบน
โอ้
มันสุด สุดเนี้ยถ้าเรานี้ใส่แต่พันสองยังไป
โทษหาหูนี่
มันสุดก่อน
มันเดี๋ยวไปเห็นในหูเนี่ยต้องได้ขึ้นงมหา
นี่เขาเฮ็ดไว้ให้หยังวะ
ไหน
เอ่อตู้นอน เอ่อ
ตีนลูกยาง
ตะกี้มันจะมีลูกยางใส่
ลูกยางกระแทก
เขาเจ้าตั้งนอนเลยตะกี้มีลูกยาง
โอ้โหหา ก็หลุดมือ
ปลาหำแล่นออกไปข้างบนไปยัง
ไปงานบ่
หกล้อ
งานที่บอก
งานที่บ่
โอ้เพิ่นได้งานอยู่เราสำคัญเนี่ย
ครับแล่นออกไปหกล้อ
ใส่ไปแล้วจะเสียกใส่ตัวนี้ใส่ไปเนาะ มีเบอร์สิบ
นี่สายลำ สายลำโพงนี่นะ
มีเบอร์สิบเบอร์นั่นตัวนี้
นี่นะของแท้เลยนะ
นี่สายลำโพงแท้นี่นะ
อันนั้นสายไฟเขาใส่มา
อยากเปลี่ยนอยู่ จากผมมีเงินเม็ดละแปดสิบพุ่นไหม
อันนี้นะแบบนี้นะ
อืม
คือบ่ใส่เอาใส่เดียวบ่ดีกว่าวะ ใส่เดียวกลมนะ
ท้องแดงตัวนี้แล่นดีกว่าที่สัญญาณมัน
บ่ใส่ใส่เดียวกลมดีกว่าดีกว่าใส่แปดเด้
มันเป็นของลำสายลำโพงได้เนาะรุ่นนี้นะ
แม่นครับสายลำโพงแท้
อันนี้ใส่แปดที่ ว่าเป็นสายเดียวไหม
อืมมันเป็นลำโพงด้วยสาย
มาฟ้ามาใส่ต่ำมาบางนี่ฟ้านี่
สายแข็งดิ
นี่ฝาข้างล่าง
มันมีตัวนี้เบอร์ปิด
อ๋อตัวบล็อกเด้บล็อกไม้ยังบ่ใส่บล็อกไม้อยู่
โอ้บอกไม่ใช่หลอกหัว
ไม่ใช่ไม่ใช่
บอกมาไม่มาครับ บอกให้หรอกไม่
ขี้ข้านใส่ขาตั้งกล้องครับที่เอา
เออ
น้ำมันบอก
ไล่ตากันอย่าว่ากันเด้อครับ
สองตัวสองตัว
อันนี้ที่สองไม่ใช่เลย
มาเจาะไหม เจาะไก่แค่ นี่บัด
เกม ก็ได้ก็ได้ก็ได้ในเวลาแล้วพอละ อืดเด้อ
อย่างเล่นเกมวะ
ตำใส่ด้วย โอ้แสบ
แต่
นี่แต่ปูน้อยเนาะ
แต่ก็สร้างมันเราหนีเข้าเขา
ยามันยามันอันนี้เอา
หนีเข้าไปก็อยู่เงี้ย
มีปืนล้มมันถือๆกันที่เขายิงตะปูซื้อไว้นำเลย
ต้องใส่อันนี้ล็อก
ถ้าพ่อ
ล็อกดอกอีกครับ เพราะว่า
ที่เขาขายก็ตัวนึงแพงเลย
บ่มั่นใจน็อต
ปืนยิงตะปูเข็มเลยนะ
นะครับ เวลาดอกดิ้นครับ
ปั๊บ
ผมไม่ได้อยู่บ้านครับ
ล็อกอีกต่างหาก
ใส่ลม
แต่ว่าพี่เข้าไปส่งได้เลยนะครับ
เอา
เดี๋ยวผมจะบอกแฟนผมบอก
เปลี่ยน
ไอ้นั่นไอ้
ตรงพี่รู้จักที่เปิด
ปืนล้มแบบโรงงานเฟอร์นิเจอร์นะตะกี้เขาไปเฮ็ดมันเสียบปั๊บเข้าไปแล้วมีลูกขึ้นแม็กอะไรยิงตับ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 ยิงใหม่อัดนี่แหละ
อ๋อ ที่ ที่อยู่ตรงไหนครับตอนนี้
ไปเรียบร้อยล็อกอยู่ เดี๋ยวใส่อีกข้างหนึ่ง
อยู่ติดกับถนนใหญ่แล้วครับแต่ว่ามันจะมีซอยเล็กๆอ่ะที่ว่า อยู่ใกล้ๆกับ ใช่ครับใช่ใช่
มันทำหรอกไม่ยากหรอก
ผมจะโทรบอกแฟนผมบอกไปรับ
แต่ไม่ได้ส่ง
เรียบร้อยอยู่แน่น
จะสร้างประหลอดวัดไข่เดี๋ยวนี้มันยังเรียนเราไปหอดบ้าน
ซ้ำใส่น็อตประมาณสิบตัวแม่นบ่ ใส่น็อตสิบตัว
มาดู
แล้วก็จะปิดฝา อยู่บ่ บ่ฉีกออกอีกใส่
บ่ติดบ่
มาแล้วบ่ติดบ่ติด
บ่ติดแม่นบ่ ติดมันร้อนเด้
ติดหลัง
มันมีอย่างดิอย่างห้องอยู่ตัวนี้อย่างห้อง
ย้านมันร้อน
เนาะ
ร้อนแล้วสายขาดมันหนีบประมาณนั้นน่ะ
ปูนลงแก่ลงไปนะ
ประมาทไม่ได้ ปึ๊บแล้วก็เย็บหลัง
โอ้ไม่ได้บอกมาที่ต้นครับ น้ำตาล โอ้ยโตเขาคือว่าไอ้โครงการเปิด ให้จัดงานได้ฮอดแค่วันที่เก้า
บางพื้นที่มั้ง
เขตเขานี่แหละ
เขียนเฮานี่บ่แม่นรถบ่
เขตเขาในรถนะ
บ่
อืมเขตภาษาในรถนะ
เบิ่งก่อนเช็คเบิ่งเขาคมเรียบร้อยก่อน
หลังนั้นไปคือจบปิดบัญชี
ว่าปีของยาก็สามสิบเอ็ดมีนาติ
แหม
จะพูดด้วย
มันจะปิดตลอดช่วงสงกรานต์ปิดเลยล่ะ ที่เรียกว่ามีเฮว่าจะได้เล่นสงกรานต์ปีนี้นะ
ว่าแต่วัคซีนวัค
เอามาเปลี่ยนแผนไม่มาบ่ได้บ่ได้
วัคซีนมาพอยีตูแล้วคือไปฉีดก่อนเสร็จแล้วยันตายก่อนไปฉีดก่อนหมู่เลยดิ
ขาดตัวหนึงหน่อยขาดตัวหนึง
วัคซีนมาน่ะ
น็อตขาดตัวหนึง น็อตขาดตัวหนึง
รถใส่บ่
ขาดขึ้นบ่พอ
บ่แม่นเอาล้อล้อรถฮ้องเอาเด้น็อตน่ะ
บ้ามึงก็เสียที่เราเราไปเหยียบกับข้าน่ะ เออน่ะเป็นแต่คุณน็อตขาวไหม
เอาล้อรถห้องมา
ที่น็อตสีนี่นั่นด้วย
ขาว
ใส่รถ
สีนี่สีดำ
สีดำ
เอออันนี้น็อตขาวนี่นะ
ใส่รถ น้ำกันนั่นแหละ
เอานี้
เออไปเอานี้
เอานี้เอานี้เอานี้
เอานี้ หามาบ้านเขาสองหน่วย
เรียบร้อยนะครับประมาณนี้ครับ
ขึ้นแล้วก็ไปเลย
หาหน่วยฮอดบ้านนี่เอาเลยดิ
บอกบอกบอกว่าที่ใส่บอกว่าไม่เลยเนี่ย
เอาลองจับมันเบิ่งเด้อ เออที่ก็ได้เนาะทางเดียวกันเนาะ
ต้อง เอ้ยเฮซี่ก็ได้ ประคองหลังก็ได้
อืม
เดี๋ยวตู้รถขึ้นรถไปเลยมึงรถไอ้เหี้ยเลย
เรียบร้อย
อยู่ห้องคุยแล้ววันนี้ สุดไงสุดรอ จะที่นี่อะไรสีได้หรอ
โอ้ เห็นแกบอกว่าเฮ็ดผีแล้ว
สวยงามครับ สู่เอฟฮอน นะครับ เปลี่ยนแนว แต่ที่สัมผัสลองลองมึงเศร้ากะ
สูง น้องไปสูงต่อไปเพื่อนมันสูง
เสียง ลึกสู่เอฟฮอนมาได้ครับ
ถ้าวางท่าตั้งถ้าวางท่านอนนี่ต่ำ
แต่ว่าลูกกระเดื่องนี่มาเต็มนะครับ เอฟฮอนนี่จะได้ลูกใหญ่ลูกเบสสายลูก
ขึ้นสองนั่นหลาหรือขึ้นสามดอก
ข้างแบบลึกๆเพลงซาๆนี่อื้อหือ
ฐานเฮ็ดทีมนี่เฮ็ดไหมวะนี่
ได้อารมณ์เพลงครับ
แมน
ที พี Sound นะครับ
มันกว้างกว่าเก่ามันสั่นกว่าเก่า
มันเอาพวกหุ่มไปน้ำมานี่
เดี๋ยวจบคลิปไปนี้ครับเดี๋ยว
แน่กับข้าวเอาอีกดู เอานี้ก่อนเอานี้ก่อน ไง